สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเรือสหรัฐได้ออกแถลงการณ์ว่ากองเรือที่ เจ็ด ของกองทัพเรือสหรัฐได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ทีโอดอร์ รูสเวลต์กลับเข้ามายังทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่งเพื่อปฏิบัติภารกิจ ตามวงรอบปกตินะครับนี่นับว่าเป็นครั้งที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กองเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐได้ส่งกองเรือทีโอดอร์ รูสเวลต์มายังทะเลจีนใต้ท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างจีนกับหลายชาติในเอเชียโดยเฉพาะไต้หวันเนี่ยนะครับที่มีความ รุนแรงมากยิ่งขึ้น กองเรือที่เจ็ดของสหรัฐนั้นบอกเนี่ยนะครับว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากที่ได้กลับไปยังพื้นที่ทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ชาติพันธมิตรและหุ้นส่วนของสหรัฐว่าพวกเรานั้นยังคงมีเสรีภาพในการเดินเรือทางทะเลในภูมิภาคแห่งนี้ นี่เป็นคำพูดทางด้านพลเรือตรีดักลาส เวริซิโมผู้บัญชาการกองเรือ ที่เจ็ดเนี่ยนะครับ พร้อมยังระบุด้วยว่าภารกิจของการส่งกองเรือทีโอดอร์ รูสเวลต์ไปยังทะเลจีนใต้เนี่ยยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติการตามพันธกิจด้วยการเคารพกฎหมายในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งสหรัฐกำลังปฏิบัติการร่วมกับเพื่อนของเราคำว่าเพื่อนของเรานั่นก็คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียแล้วก็มาเลเซียนะครับ การที่กองเรือที่เจ็ดของสหรัฐส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินทีโอดอร์ รูสเวลต์ไปยังทะเลจีนใต้ ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเกิดขึ้นขณะที่กองทัพเรือจีนก็ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงไปซ้อมรบใกล้เกาะไต้หวันจนทำให้สถานการณ์ในทะเลจีนใต้กลับมาตึงเครียดระอุอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากจีนนั้นยังคงประกาศว่าไต้หวันคือดินแดนส่วนหนึ่งของจีนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ไต้หวันเพิ่งออกมาประณามว่าจีนนั้นมีการส่งเครื่องบินรบเนี่ยผ่านเข้าไปยังน่านฟ้าหรือว่าเส้นควบคุมเนี่ยนะครับระหว่างจีนกับไต้หวันเนี่ยถึงสามวันติดต่อกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์หลังจากนั้นปรากฏว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้น กองทัพเรือจีนก็ได้มีการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงนั้นเข้าไปทำการซ้อมรบบริเวณช่องแคบไต้หวันนะครับในขณะที่มีส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเรือส่วนหนึ่งของกองทัพเรือจีนนั้นก็ผ่านช่องแคบมิยาโกะนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นนั้นก็ออกมาแถลงการถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันทำให้เวลานี้เนี่ยคุณผู้ชมสถานการณ์ในพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะระหว่างจีนกับไต้หวันและเวลานี้อย่างที่เรียนไปนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ส่งกองเรือทีโอดอร์ รูสเวลต์เข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่นะครับนี่เป็น เรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตาม เพราะก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดตั้งกลุ่มควอสที่เรียกกันว่าเป็นนาโตเอเชียนะครับไปรวมพลพรรคไม่ว่าเป็นอินเดียออสเตรเลียหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาด้วยกันและแน่นอนครับก่อนหน้านี้ไต้หวันนั้นก็ประกาศชัดว่าตัวเองนั้นก็อยู่ด้าน เดียวกับทางด้านญี่ปุ่นหรือว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ล่าสุดนั้นน่าจะมีเกาหลีใต้อีกประเทศหนึ่งนะครับที่จะเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจในพื้นที่ทะเลจีนใต้อย่างที่ทางด้านผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ดนั้นได้แถลงเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเขาปฏิบัติการในพื้นที่นี้ร่วมกับพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียออสเตรเลียแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับก็ต้องดูครับสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่แห่งนี้ผมย้ำหลายครั้งว่ามันจะนำไปสู่ความรุนแรงที่ ย้ายจากตะวันออกกลางเข้ามาสู่พื้นที่แห่งนี้และสิ่งที่เราจะต้องเผชิญหน้านั่นก็คือว่าความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นเป็นระลอกระลอกครับ